เรากำลังได้เปรียบทั้งแนวรบทางทหารทั้งแนวรบในแง่ของเวทีนานาชาติพอได้เปรียบปุ๊บเนี่ยนะครับเราสะดุดเลยเพราะว่าคุณภูมิธรรมไปตกลงหยุดยิงกับเขาไงพอไปตกลงหยุดยิงในขณะที่เราได้เปรียบเกมมันก็พลิกครับข้อที่สี่อาจารย์ปณิธานบอกว่าจากสถานการณ์ที่กัมพูชาเสียเปรียบตอนนี้เขาพลิกเกมนะเขาพลิกเกมเขาดึงจีนกับสหรัฐเข้ามาประกบเวทีเจรจาที่มาเลเซีย คือพูดง่ายๆว่า โดนต่อยกับเราเนี่ยนะครับ ปากแตก ตาปูด นะ หูฉีกสู้เราไม่ได้ ไปดึงผู้ใหญ่มานะแล้วผู้ใหญ่บอกอ่ะหยุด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 นะเออแต่มันยังอยู่ในพื้นที่เราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เลยตั้งข้อสังเกตว่าเวทีเจรจาหนนี้ เหมือนทุกฝ่ายมีวาระซ่อนเร้นคือ กัมพูชาก็พยายามพลิกเกม สหรัฐและจีนถูกดึงเข้ามาเพื่อถ่วงดุลอำนาจในอนุภูมิภาค ส่วนมาเลเซีย นะที่ทำตัวเป็นเจ้ากี้เจ้าการเป็นผู้อำนวยความสะดวกจัดสถานที่สถานที่ อาจารย์บอกว่ามาเลเซียมีนักลงทุนจำนวนมากอยู่ในกัมพูชาครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกฝ่ายมีผลประโยชน์กันหมดเลยไทยเราเลยถูกจำกัดบทบาทและถูกจำกัดการลุกคืบไปโดยปริยาย